มาต่อคำที่สามร้อยสองนะครับคบปุตัวนี้ตัวซึเล็กนะคบปุมีหูไหมไม่มีนะครับมันจะมีคับปุกับคบปุนะครับให้จำว่า World Cup ใช่ไหมถ้วยฟุตบอลโลกอ่ะมีหูปะมีหูนะครับเพราะฉะนั้นคบปุเนี่ยไม่มีหูนะครับเป็นแก้วทรงนี้เฉยๆนะฮะคบปุโอโอโตชิเตะวัตเตชิไบมาชิตะก็คือทำหล่นนะครับแล้วก็เลยแตกไปแล้วนะทำหล่นแล้วแบบรู้สึกเสียใจเสียดายภายหลังใช่ไหมเทชิไมมัสนะครับต่อไปโคโตโคโตโคโตอย่างเดียวเนี่ยแปลว่าเรื่องนะครับหรือว่าการทำ verb ให้กลายเป็นคำนามนะครับบอกชูมิอย่างเช่นชูมิวะนันเดสกะงานอดิเรกคืออะไรอ่ะซักกาโอซุรุโคโตเดสแทนที่จะตอบว่าซักกาเดสเฉยๆนะฮะซักกาโอซุรุโคโตเดสการเล่นฟุตบอลนั่นเองต่อไปโคโตชิโคอิมะใช่ไหมครับจำได้ไหมแล้วก็โทชิหรือเนนนะครับก็คือปีนั่นเองเพราะฉะนั้นรวมกันเป็นปีนี้ตัวนี้โคคนตัวอิมะใช่ไหมครับออนยังมีอ่านว่าโคหรือคนนะฮะ今年はいろいろなことがありましたがとてもいい一年でしたปีนี้ก็มีหลายๆเรื่องราวเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็เป็นปีหนึ่งที่ดีมากๆนะโคโตบะโคโตบะคืออะไรตัวฮะก็คือใบไม้นะครับมีหญ้าเป็นโลกเป็นโลกอันนี้คือโลกนะฮะม้วนๆอยู่บนต้นไม้ก็คือใบไม้นะครับแล้วก็ด้านซ้ายคือพูดใช่ไหมนี่เป็นข้อความพูดข้อความพูดข้อความพูดแล้วก็เป็นปากนะครับพูดเพราะฉะนั้นเป็นใบพูดนั่นเองโคโตบะก็คือคำนะครับคำหรือคำศัพท์ก็ได้นะครับเอ็งโกโนโคโตบะกะโอกิเตะไทเฮนเดสเออคำศัพท์ เอ็น ห้า มันเป็นไงเยอะเออแย่เลยลำบากเลยนะฮะโคโดโมะเด็กโคโดโมตาจิวะอาโซบุโคโตกะชิโกโตเดสเออพวกเด็กๆนะครับการเล่นก็คืออะไรงานของพวกเขานั่นเองไหมเติมโคโตะนะครับการเล่นเป็นงานของพวกเขานะครับโคโดโมะแปลว่าลูกก็ได้นะครับโคโนะนะครับโคโนะตามด้วยคำนามระบุว่าอันนี้กระเป๋าอันนี้นะครับถ้าโคเละใช่ไหมมักจะมีคนถามนะฮะมันต่างกันยังไงโคเละก็คือชี้เอาอันนี้อันนี้นี่อันนี้ระบุไปเลยกระเป๋าใบนี้รถคันนี้โคโนเอ กาวะอีเอกาเดสโตเทโมคันโดชิบัสเออหนังอันนี้เป็นหนังที่ดีนะก็ประทับใจบ้าง โกหัง อันนี้ต้องได้อยู่แล้วนะครับ เกี่ยวข้องกับคันจิตัวกินนะครับ เวลากินเราต้องกลับไปกลับมานะ อันนี้แบบตรงกันข้ามนะครับ เนี่ยดูความเป็นตรงกันข้ามไหม เอามือดันตรงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เกี่ยวข้องกับมือหรือด้านขวานะครับ ตัวเดียวก็อ่านว่าฮังใช่ไหมตรงกันข้ามฮันไตนี่ ด้านซ้ายเป็นกิน บังโกฮังวะนานิกะยีเดสกะไทเดียวดีกะทาเบไตเดสเอออาหารเย็นน่ะกินอะไรดี ก็อาหารไทยเราอยากกินอาหารไทยอ่ะโคมารุลำบากนะครับ เดือดร้อน ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ไปวนรอบต้นไม้ก่อนเลยนะครับ โคมัตตนาเฮ้ยลำบากจังเลย เฮ้ยเดือดร้อนละนะครับ ไม่รู้จะทำยังไง โคมัตตะโคโตกะอาเรบะอิสึเดโมเรนรักุชิเตคุดาไซเนะก็ถ้ามีเรื่องลำบากเดือดร้อนอะไรนะครับ ก็โทรมาได้ติดต่อมาได้เสมอเสมอนะอิสึเดโมนะครับ อ่ะโคเระมาละโคโซอะโดนะครับโคเรโซเรอาเรโดเรอันไหนอันอันไหนสามอันขึ้นไปก็คือมีเยอะแยะเต็มไปหมด ถ้ามีสองอันถามว่าอะไรโดจิระใช่ไหมครับ หรือถ้าเยอะๆก็ระบุคำนามก็เป็นโดโนะตามด้วยคำนามเข้าไปนะฮะこれは何ですかそれは母のネックレスですอันนั้นคืออะไรอ่ะ อันนั้นคือสร้อยคอของแม่เธอดูไม่ออกเลยไงฮะโคโรแปลว่าอะไรครับ แปลว่าประมาณในช่วงของเวลานะครับ私がななさいの頃妹ができましたตอนที่ฉันอายุประมาณเจ็ดขวบนะครับ ก็มีน้องสาวแม่ท้องพอดีนะครับ ได้น้องสาวมาคนเกสึคนชูคอนโดมาคนอีกแล้วคนคนนิจิใช่ไหมตัวอีมานะครับ ตัวนี้อะไรซึกิเดือนนะครับ ดวงจันทร์นะ อ่านว่าเกสึเกซึโยบิใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเดือนทั้งสิบสองอ่านว่าอะไรครับ กัตสึเก่งมากนะครับ今月のはつかにイベントを開きますจะจัดงานนะฮะ จะจัดงานอีเวนต์เนาะ อีเวนโตก็คืออีเวนต์นะครับ จัดงานอีเวนต์เนี่ยในวันที่ ยี่สิบ เดือนนี้ ฮัตสึกะได้ไหม ฮัตสึกะ ฮัตสึกะ นะครับ เปลี่ยนข้างหลังเป็นชู ชูสัปดาห์นะครับ อันนี้หนึ่งรอบ เธอวนไปหนึ่งรอบละ อ่า แล้วก็อันนี้ก็ไปตามทางหนึ่งรอบ ครบหนึ่งรอบนะครับ เป็นหนึ่งสัปดาห์ ครบเจ็ดวันเป็นหนึ่งสัปดาห์นะครับ今週は仕事が少ないですสัปดาห์นี้งานเป็นไงครับ น้อย 少ない อันนี้เล็ก อันนี้นิดหน่อยนะครับ คอนโด ตัวโดนะครับ แปลว่าองศาเซลเซียสก็ได้นะครับ องศาแบบนี้ก็ได้นะครับ องศามุมฉากนะฮะ หรือว่าแปลว่าครั้งก็ได้ คล้ายๆไข่ใช่ไหมจ้ามาตะคอนโด งั้นเจอกันใหม่คราวหน้า คราวหน้าคือเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ ต่อไปคนนะ คนนะแน่นอนมาเป็นทีม คนนะซนนะอันนะดนนะแบบไหนใช่ไหมครับโคโซอะโด คนนะนิแอเขาเติมนี้เข้าไปนะครับ กลายเป็น adverb เลย こんなに美味しい料理は食べたことがありませんอาหารที่อร่อยแบบนี้เห็นไหมขยายโออิชิอยู่อร่อยแบบไหนอร่อยแบบนี้เนี่ยไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ คอมบังบังอะไร เย็น เย็นไหน เย็นนี้ บังโกหังใช่ไหมครับ ดวงอาทิตย์เออแล้วก็ด้านขวาเนี่ยนะครับ เอาไปลิงก์กับความพยายามนะครับ พยายามถึงเย็นเลยนะฮะจนดวงอาทิตย์มันนอนขนาดนี้นะฮะ 今晩飲みに行きませんかすみません今日はちょっとเย็นนี้ไปดื่มด้วยกันไหมอ่ะโอ้ขอโทษวันนี้ไม่ได้นะ今日はちょっとคอนบินิหรือเต็มๆก็คืออะไร convenience store convenience store นั่นเองนะครับ ร้านสะดวกซื้อคอนบินินะครับเซบุงอีเดบุงโลซนฟามิมะนะฮะฟามิมะฟามิลี่มาโตโอฮิรุโกฮังวะอิซึโมะคอนบินิเดคัตเตอิมัสข้าวกลางวันปกติซื้อไหน คอนบินีนะครับ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ถ้าเป็น พี ซี เขาจะเรียก パソコン เนาะ personal computer パソコン นะครับこのコンピューターは古くて使いにくいですคอมพิวเตอร์นี้มันเก่าแล้วก็ใช้ยากนะครับ使いにくいคนใหม่ละคนยะ ตัวนี้คือ โยรุกลางคืน กลางคืนใส่หมวกนิดหนึ่งไหมอ่ะ เธอเดินคนเดียวหรอนะครับ ดวงจันทร์มันลงต่ำแล้วนะ ดวงจันทร์ลงต่ำนะครับ กลางคืนเนาะ คนยะคืนนี้ คนยะวะเบนเคียวเซซุนิซึกุเนมัสไม่เรียนซึตัวนี้ก็คือเท่ากับในนะฮะ ยังไม่อยู่ใน N ห้า นะ ไม่เป็นไร เย็นนี้นะครับ คืนนี้ ก็จะนอนทันทีเลยไม่เรียนเลยนะครับ คือคือคอมบังมันเย็นนี้ อันนี้คนยะคืนนี้นะครับซ่า เอาล่ะ งั้นซ่าอิคิมาโชเฮ้ย ไปกันเถอะนะครับ เป็นคำเชื่อมนะครับ แปลว่าแบบงั้นตัดบทละ เออซ่าอิคิมาโชซ่าทาเบมาโชนี่นะครับไซฟุ ไซฟุก็คือผ้า อันนี้เกี่ยวข้องกับผ้าทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็น ผ้าเนาะนุโนะนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเงิน เพราะว่าหอยเบี้ยก็คือเงิน ผ้าที่เอาไว้ห่อเงินเก็บเงินคืออะไร กระเป๋าสตางค์เก่งบ้างนะครับ母が財布を作ってくれましたเออแม่ทำกระเป๋าตังค์ให้เหรอ แม่เย็บเก่งขนาดนั้นเหรอ ซาคานะทุกคนต้องได้แน่นอนนะครับ ปลานั่นเองนะครับ ออนยูมิอ่านว่าโย รู้จักไหมคินโยนะครับปลาทองนั่นเองนะครับ เป็นเสียงสั้นนะฮะโยนะฮะซาคานะこの町は海が近いので魚が美味しいですเมืองนี้มันใกล้ทะเลนะครับปลาก็เลยอร่อยนะฮะ